สถาบันการพละศึกษา วิทยาเขตลำปาง ได้รับการยกฐานะ เป็นสถาบันอุดมศึกษา สังกัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2548 ตั้งอยู่ภายในบริเวณ สนามกีฬากลาง จังหวัดลำปาง เลขที่ 398 หมู่ 15 ถนนจามเทวี ตำบลบ่อแฮ้ว อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง ในจำนวนเนื้อที่ทั้งหมด 98 ไร่ เริ่มผลิตบัณฑิต ตั้งแต่ปีการศึกษา 2548 ใน 3 คณะ คือ คณะศิลปศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์การกีฬาและสุขภาพ และคณะศึกษาศาสตร์ ภายใต้การนำของคณะผู้บริหาร ดังนี้ นายวินัยนาราภิรมย์ รองอธิการบดี สถาบันการพละศึกษา วิทยาเขตลำปาง นายคงสิทธิ์วิไลวรรณ ผู้ช่วยอธิการบดี กลุ่มบริหาร ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเชษฐ์ นนทรักษ์ ผู้ช่วยอธิการบดี กลุ่มแผนและพัฒนา รองศาสตราจารย์ อุมาพรคงอุไร ผู้ช่วยอธิการบดี กลุ่มวิชาการ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ถนอมโพมี ผู้ช่วยอธิการบดี กลุ่มกิจการนักศึกษา นายศักดิ์ชัยชัยจักร ผู้ช่วยอธิการบดี กลุ่มกิจการพิเศษ นายนพรัตน์ส่งทุ่ง หัวหน้าศูนย์กีฬาเพื่อความเป็นเลิศ นางบุญนาคคชวงศ์ หัวหน้าสำนักงานรองอธิการบดี รองคณบดี 3 คณะวิชา คือ นายณรงค์นิรุตติวัฒน์ รองคณบดี คณะศิลปศาสตร์ นายพงษ์ชัย ทองวินิตศิลป์ รองคณบดี คณะวิทยาศาสตร์การกีฬาและสุขภาพ ดร.ไพเราะ อังสุสุขนฤมล รองคณบดี คณะศึกษาศาสตร์ คณะศึกษาศาสตร์ เป็นคณะหนึ่งของสถาบันการพละศึกษา วิทยาเขตลำปาง ที่จัดการศึกษาตั้งแต่ปีการศึกษา 2548 ในหลักสูตร ระดับปริญญาตรี 5 ปี สาขาวิชาพละศึกษา โดยมีโครงสร้างการบริหารของคณะศึกษาศาสตร์ ดังนี้ ดร.ไพเราะ อังสุสุขนฤมล รองคณบดี คณะศึกษาศาสตร์ นางยุวธิดา แสนศรีมน หัวหน้าสำนักรองคณบดี นางสาวสิริพร รุ่งเรือง หัวหน้าวิชาการ นายอนุพงษ์ ฉัตรสูงเนิน หัวหน้างานกิจการนักศึกษา นางพัชรี อัจฉริยะตระกูล หัวหน้างานแผนและงบประมาณ รองศาสตราจารย์ วิภาวรรณ ปัญจรัตน์ หัวหน้างานส่งเสริมความเป็นครู และนายชัยยา อังสุสุขนฤมล หัวหน้างานวิชาชีพครู โดยมีปรัชญาของคณะศึกษาศาสตร์ คือ คณะศึกษาศาสตร์ เป็นคณะที่สร้างและพัฒนาองค์ความรู้ทางด้านพละศึกษา สุขศึกษา กีฬา และนันทนาการที่มีคุณภาพ วิสัยทัศน์ เป็นคณะที่ผลิตบุคลากร ผู้นำที่มีคุณภาพ ในด้านวิชาชีพ ครูพละศึกษา สุขศึกษา และนันทนาการ ให้เป็นที่ยอมรับของสังคม พันธกิจ มีพันธกิจดังนี้ 1. ด้านการผลิตบัณฑิต ผลิตบัณฑิตทางการศึกษา ด้านพละศึกษา สุขศึกษา กีฬา และนันทนาการที่มีความรู้ ทักษะ คุณธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ 2. ด้านการวิจัย ส่งเสริม สนับสนุน คณาจารย์ในคณะ ร่วมกันทำวิจัย เพื่อพัฒนาการเรียนการสอน พัฒนาคุณภาพบัณฑิต ร่วมวิจัยกับโรงเรียนเครือข่าย ตลอดจนหน่วยงานในท้องถิ่น 3. ด้านการบริการวิชาการ จัดบริการวิชาการแก่ชุมชน หลากหลายรูปแบบ เช่น การอบรมทักษะกีฬา ตัดสินกีฬา การเผยแพร่ความรู้ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ จัดค่ายอาสาพัฒนาทักษะสู่บ้านเกิด สอนถ่ายทอดความรู้ ด้านพละศึกษา กีฬา ชุมชน ตลอดจนทั้งให้ความร่วมมือกับการกีฬาแห่งประเทศไทย กระทรวงสาธารณสุข และสมาคมต่างๆ 4. ด้านทำนุบำรุง ศิลปวัฒนธรรม การละเล่นพื้นบ้าน กีฬาไทย อนุรักษ์ ส่งเสริม สืบสานประเพณีอันดีงาม เผยแพร่การละเล่นพื้นบ้าน กีฬาไทย สู่โรงเรียนเครือข่าย และชุมชน สอดแทรกภูมิปัญญาไทย และความเป็นไทยในรายวิชาที่เรียน จากปรัชญา วิสัยทัศน์ พันธกิจ หลอมสู่บัณฑิตที่พึงประสงค์ ของคณะศึกษาศาสตร์ ดังนี้ 1. มีความรู้ความสามารถในวิชาชีพ สามารถสื่อสารถ่ายทอดความรู้ ด้านพละศึกษา สุขศึกษา และนันทนาการได้เป็นอย่างดี 2. มีนิสัยใฝ่เรียนรู้ ใช้สื่อเทคโนโลยีเพื่อพัฒนาตนเองให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ 3. มีความรัก ศรัทธาในสถาบัน ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน สร้างความสามัคคีในหมู่คณะ และมีจิตอาสา พัฒนาสังคม 4. มีความซื่อสัตย์ สุจริต มีคุณธรรม จริยธรรม ยึดมั่นในระเบียบวินัย และมีน้ำใจเป็นนักกีฬา 5. มีความรัก หวงแหน ในศิลปวัฒนธรรม และการละเล่นพื้นบ้าน กีฬาไทย 6. มีร่างกายแข็งแรง สมบูรณ์ สุขภาพจิตดี และสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข เพื่อสู่วิชาชีพ ครูพละศึกษา อันทรงเกียรติ ขอขอบคุณ คณะศึกษาศาสตร์ สถาบันการพละศึกษา วิทยาเขตลำปาง